นิยายเรื่องปลายทางที่หัวใจ บทที่เก้า เบญจวรรณมองหน้าคนเป็นเพื่อนกับคำถามนั้นแล้วยิ้มยิ้ม กำมลาหย่อนตัวลงนั่ง สิ่งที่เบญจวรรณได้เห็นคือ สาวน้อยวัยเดียวกันแต่ดูเหมือนต่างกัน ที่บอกไม่ถูก ผิวพรรณขาวอมชมพูของกำมลาดูสะอาดสะอ้าน และดูมีกลิ่นไอของผู้ดี ไม่เหมือนผิวของหล่อน ออกน้ำตาลคล้ำ แม้จะหลอกตัวเองเสมอว่าหล่อนมีผิวสีน้ำผึ้งแต่มันดูสกปรกหมองมัวเมื่อเทียบกับกำมลา ยังจะกลิ่นไอความมีเงินอีก ทำไมหนอ ทำไมคนเราไม่เท่ากัน เกิดมาเลือกไม่ได้ เพราะหากเลือกได้เบญจวรรณจะไม่ขอเกิดตรงนี้ หล่อนประจักษ์ว่าตัวเองอิจฉากำมลา แต่ไม่ได้แสดงออก ยิ้มยิ้มเมื่อกำมลาสนใจไทย ไม่แปลกเลยเพราะไทยหน้าตาดี แต่กำมลาก็มีแฟนแล้วอีกนั่นแหละ เอาแน่ไม่ได้กำมลาเปลี่ยนแฟนบ่อยมาก หนุ่มๆเข้าคิว จองเป็นแฟนหล่อนกันนักหนา อารันยังสนใจกำมลา ทั้งรวยทั้งสวยและยังมีเสน่ห์ แม้กำมลาจะดูเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง ฤทธิ์มากก็ตามที ทำไมไม่ตอบคำถามฉัน ถามซ้ำ เริ่มเปิดสมุดงานออกดู หล่อนก็ต้องทำรายงานอยู่เหมือนกัน ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเลย เรื่องไทย ชื่อไทยเหรอ เธอไม่รู้จักเขาแต่ทำไมสนใจเขาละกบเพราะเมื่อคืนมีอุบัติเหตุเขาช่วยฉันไว้ อุบัติเหตุยังไง แล้วแฟนเธอไปไหนไม่อยู่ช่วยเธอ อย่าพูดถึงอิตาบ้านั่น น้ำเสียงของหล่อนหงุดหงิด เบญจวรรณยิ้มยิ้มกระเซาว่า ได้เวลาเปลี่ยนแฟนอีกแล้วเหรอกบ ไม่รู้สิ ก็ไม่เคยมีแฟนสักที เรียกกันว่าแฟนไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ มันเป็นความจริง หล่อนไม่อยากจะคบใครจริงจัง ไม่มีใครมาดับความเร่าร้อนหงุดหงิดที่มีได้เหมือนหล่อนดิ้นรน แสวงหาอะไรบางอย่างที่ตัวเองก็ยังสับสนไม่แน่ใจ หล่อนไม่รู้เหมือนกันว่าหล่อนขาดอะไร แต่หล่อนก็อยู่ไม่ค่อยจะสงบเอาเสียเลย บอกเรื่องของเขาหน่อยสิ เขาชื่อไทย เรียนคณะเดียวกันกับเราหรือเปล่า ต่างคณะ แต่เขาช่วยอะไรเธอล่ะ รถเสียน่ะ เขาผ่านไปพอดี คนไม่มีรถนี่นะ ช่วยเธอเรื่องรถได้ กำมลายักไหล่ไม่ได้ให้รายละเอียดหล่อนถือว่าการที่ไทยแสดงท่าทีกระด้างกระเดื่องใส่หล่อนนั้นเป็นเรื่องที่เขาทำได้ แล้วตกลงเนี่ยเขาเป็นแฟนกับเธอหรือเปล่า เปล่า ดี อย่าบอกนะว่าเธอสนใจเขาแล้วนะ หากฉันสนละเบนจะผิดไหม ถามยิ้มยิ้ม เขาไม่มีแฟนหรอก ไม่มีแฟน ตั้งแต่มาเรียนไม่เคยเห็นมี ทำไม อาจจะเพราะเขาเลือกมากและถือตัวมั้ง และกำมลาก็หลุดปากออกมาด้วยความเคยชิน ไม่สนว่าใครจะฟังแล้วรู้สึกอย่างไร ท่าทางยากจนแล้วยังอวดดีเรื่องมากอีกนะนั่น เบญจวรรณรู้สึกว่ามันเข้าตัวอย่างไรชอบกล แต่สีหน้าสีตาของคนพูดไม่ได้ใส่อารมณ์อะไรออกมาเลย นอกจากพูดแล้วผ่านเลยไป แต่เขาหล่อนะ เขาถือดีข้อนั้นแล้วเล่นตัว เหมือนเธอสนใจเขา อย่าบอกว่าจะจีบเขากำมลายักไหล่อีกหนไม่ตอบอะไรนอกจากหัวเราะแล้วก้มหน้าลงทำรายงาน เบญจวรรณทอดตาลงมอง กบ จะวันเกิดเราแล้ว หืม จะเลี้ยงหรือเปล่า วันไหนล่ะ หล่อนนึกถึงของขวัญ แม้หล่อนจะถือตัวและวางท่าเหมือนอวดร่ำอวดรวยอยู่เสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่กำมลามีเสมอคือน้ำใจ ขอให้หล่อนรู้เถิด หล่อนจะจัดการให้เสมอ ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม แต่น้อยคนมากจะรู้ว่าจริงๆแล้วหล่อนก็อ่อนโยนแสนดีเพราะหล่อนมักจะเล่นแต่บทนางมารร้ายเสมอมา เลี้ยงจ่าเชิญกบด้วย จัดที่ไหนล่ะ พี่ชายเขาบอกว่าจะจัดที่ร้านอาหารหรูๆนะ ยังไม่ลงตัวเลยว่าที่ไหน แล้วจะบอกอีกที พี่ชายเหรอ ใช่ ไม่รู้ว่าเธอมีพี่ชายด้วย พี่ที่เคารพนับถือกันน่ะ อ้อ หล่อนไม่ได้พูดอะไรต่อ เคยมีเพื่อนคนอื่นมาเมาส์เบญจวรรณให้ฟัง ทำนองว่ามีคนอุปการะและความประพฤติบางประการของเบญจวรรณนั้นดูไม่งามเลย แต่เมื่อไม่ได้นำความเดือดร้อนมาให้หล่อนโดยตรง กำมลาเองก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นเหมือนกัน เขาอยากเลี้ยง ก็ได้ วันไหนจัดที่ไหน ค่อยบอกฉันอีกที ก่อนหน้าวันงานได้ไหม ได้จ้ะ อย่างน้อยๆหล่อนก็ทำงานให้อารันได้แล้ว ทำให้เขาตามที่เขาต้องการ หล่อนไม่ได้หึงหรือหวงอารัน เพราะเบญจวรรณเองก็ไม่เคยสนใจไม่เคยแน่ใจว่าหล่อนอยากจะหยุดตัวเองไว้แค่เขา ความรักกับความจำเป็นจะต้องมีชีวิตดีๆอิ่มสุขนั้นไม่ต่างกัน อารันไม่เหมาะจะเป็นคนรัก แต่เขาเหมาะจะเป็นบันไดให้หล่อนได้ปีนป่ายไปหาที่สบายๆ สิ่งที่หล่อนเปรียบเปรยเขานี้ แน่ละว่าเขายังไม่รู้ อารันมองอีกมุมว่าเขาเลี้ยงเบญจวรรณไว้ไม่ต่างจากสัตว์เลี้ยงที่เขาเป็นนายสั่งได้ ไม่รู้ว่าหล่อนคิดกับเขาอีกแบบเช่นกัน เรื่องนายไทยนั่นตกลงเขาไม่มีแฟนนะ ถามย้ำก่อนเบญจวรรณจะจากไป เธอจะจีบเขาจริงๆเหรอกบ ฉันไม่เคยมีอะไรที่ฉันไม่ได้ เบญจวรรณชะงักกับน้ำเสียงทะนงนั้น หากฉันอยากจะได้อะไรฉันจะต้องได้ กบ นั่นคนนะไม่ใช่สิ่งของ และเขาซื้อไม่ได้ ด้วยเงินเหรอ ใช่ บางอย่างเราซื้อได้ด้วยอย่างอื่นจริงไหม หมายความว่าไง แล้วค่อยรู้ กำมลาตอบแกมหัวเราะ หล่อนเห็นว่าไทยย้ายจากโต๊ะนี้ไปนั่งที่โต๊ะอื่น เขาดูขมักเขม้น ท่าทางจองหองถือดีของเขาถูกใจหล่อนนัก มันเหมือนท้าทาย หล่อนมันพวกชอบเอาชนะ และบางทีการได้บางสิ่งมายากๆ ก็สะใจภายหลัง รู้ไหมเขาทำงานอะไร มีสิ่งที่เบญจวรรณอยากจะดูปฏิกิริยาของกำมลา งานอะไร บริการ หืม แบบพวกขายน่ะเหรอ เปล่า นึกว่าใช่ ผู้ชายสมัยนี้บางคนขายดิบขายดี แล้วเธอเคยซื้อไหม กำมลาหัวเราะในลำคอ ถามแบบนี้อยากรู้อะไร ฉันเห็นบอกว่าเธอชอบซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า ฉันไม่เสียเงินซื้ออะไรแบบนั้นหรอก เบน ตอบเสียงนิ่ม เยือกเย็น มีรอยยิ้มหัวบนใบหน้า เพราะฉันไม่ได้คิดเรื่องนั้น เบญจวรรณหน้าม้านรู้เท่าทันว่าเพื่อนแดกดัน เส้นทางชีวิตของหล่อนกับกำมราไม่ได้เหมือนกันก็จริงอีกประการหนึ่ง นอกเหนือจากความต่างในเรื่องฐานะและหน้าตา เหรอ อดแกล้งย้อนถามกลับไม่ได้ เพราะเห็นเธอมีแฟนหลายคน แล้วเธอก็คิดใช่ไหมว่าการมีแฟนแล้วจะต้องไปนอนด้วยกัน ก็เขาทำกัน ช่างคนพวกนั้นของเธอปะไร แต่ไม่ใช่ฉัน เบญจวรรณหลีตามอง จะให้เชื่อว่าเธอยังไม่เคย ใช่ ไม่เคย แบบเธอน่ะนะ แบบฉันเป็นไง เหลือเชื่อมากจะกบ ฉันอาจจะดูเหมือนบ้าระห่ำหรือเปรี้ยวมากนะเบน แต่ฉันถือ ฉันไม่เอาตัวเองไปเล่นสนุกกับอารมณ์ชั่ววูบ อีกอย่างไม่มีผู้ชายคนไหนทำให้ฉันรู้สึกอยากจะหลับนอนด้วย เป็นไงฉันพูดชัดไปไหม ไอ้ที่เลิกเลิกกันไปเพราะเธอคงจะหวงตัว ถูกต้องจ้ะ ผู้ชายไม่ได้หวังอะไรนอกจากหวังตัวเรา พอตื้อนานๆไม่ได้ก็ไปหาคนอื่น นี่ฉันยังเรียนนะเบน ฉันไม่ยุ่งกับเรื่องใครๆแบบนั้น เธอล่ะคิดยังไง ถามเหมือนไม่รู้พฤติกรรมของเพื่อนเลยแม้แต่น้อย เบญจวรรณพูดไม่ออก เสียงกำมลาหัวเราะเหมือนเสียดแทงใจ คนเราดูแต่ภายนอกไม่ได้ นี่มันยุคใหม่แล้วนะ แล้วไง ยุคใหม่แล้วเราไปเที่ยวนอนกับใครก็ได้หรือเบน เธอไม่ชอบมันเองนี่นา ใช่ ฉันไม่ชอบหรือเธอชอบ คำถามเหมือนท้าทาย แต่เบญจวรรณก็ยังสงบ เธอไม่มีความจำเป็นแบบฉัน บางเวลาเราก็ต้องพึ่งพาคนอื่น เพราะเราต้องการจะมีชีวิตมีลมหายใจต่อไป แต่การที่เราพึ่งคนอื่น เราก็เหมือนเถาไม้เลื้อยที่ไม่แข็งแรงนะ หรือการที่เรายืมจมูกคนอื่นมาช่วยเราหายใจก็เหมือนกัน กบ เราต่างกัน แต่ฉันไม่เคยตำหนิเธอนะ ข้อดีข้อหนึ่งของกำมลาอยู่ตรงนี้ ตรงที่หล่อนไม่เคยเอาเรื่องใคร กำมลาถือคติว่าอยู่ในที่ของตัวเองเอาไว้หากไม่มีใครทำมายุ่งวุ่นวายกับหล่อนหล่อนก็จะไม่มีการสวนกลับไปแรงๆฉันไปก่อนดีกว่า เบญจวรรณไปแล้วหล่อนก็นั่งทำรายงานของหล่อนเพลินอยู่จนกระทั่งเงยหน้ามองอีกทีอีตาไทยนั่นไปไหนแล้วหล่อนมองไม่เห็นแวบแรกก่อนจะมองไปใหม่อีกหนอ้าวหลับไปแล้วหลับคาหนังสือเลยตอนแรกกะจะลุกไปดูแต่หล่อนกลับนิ่งเฉยไทยหนุ่มนักบริการตะกี้ก็ลืมถามไปเสียสนิทว่าบริการที่ไหนแบบไหนอย่างไร แต่ในไทยกับหล่อนเจอกันแน่หล่อนยังไม่ลืมภาพความอวดดีเมื่อคืนนี้ของเขาเลยแต่เขาช่างท้าทาย พลเทพหอบเอาความแค้นมายังมหาวิทยาลัยด้วยแต่เขาไม่เจอกำมลาตอนเขาตามหากำมลาเขาเจอกับเบญจวรรณแทนเมื่อได้ยินเขาถามหาหล่อนบอกว่าเจอเมื่อเช้าที่ห้องสมุดมีอะไรน่ายุ่งเชียวยายกบทำให้ฉันต้องจ่ายค่าซ่อมแท็กซี่ไปหลายพันอ้าวทะเลาะกันหรือไงเขาไม่ยอมตอบอย่างหน้ามุ่ยอยู่อยู่ห้องสมุดใช่ไหมแต่เขาก็ตามหากำมลาไม่เจอเขาไม่คิดเลยว่าแค่หล่อนคนเดียวจะทำให้เขาปวดหัวได้เช่นนี้หล่อนมีชั่วโมงเรียนแค่เที่ยงแล้วหล่อนก็กลับไปก่อนเขาจะตามหาหล่อนเจอพยายามโทรหาหล่อนแต่คราวนี้หล่อนเปิดมือถือรับเสียงเหนื่อยๆกบอยู่ไหน ทำไม อยากเจอ เมื่อเช้าก็เจอแต่กบทำให้ผมเสียเงินหลายพัน ขนหน้าแข้งพ่อนายไม่ร่วงหรอก ผมอยากเจอกบเรายังพูดจากันไม่เข้าใจ ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก ไม่เอาหน้ากบฉันไม่อยากคุยตอนขับรถมันอันตรายไว้ค่อยคุยกันหล่อนตัดบทแต่หล่อนก็ทำให้เขารู้เหมือนกันว่าที่เขาเคยหมายมาดในตัวหล่อนนั้นทำท่าจะไม่เป็นไปตามใจหวังเอาเสียเลยแต่เขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกลมีสารพัดแบบหากว่าเขาเอาหล่อนมาเชยชมไม่ได้เสียชื่อนายพลเทพหมดควงคนไหนไม่เคยไม่ได้แอมต้องได้สินา บทที่สิบ ไทยเพิ่งจะว่างโทรศัพท์หาคนเป็นย่า เธอรับสายและพอรู้ว่าเขาเป็นห่วงเธอพอรับสายและพอรู้ว่าเป็นเขาเธอก็ห่วงใยถามไถ่อาการป่วยของเขาทันทีไทยตอบไปเรียบๆว่าผมไม่เป็นไรแล้วครับแต่ตอนย่าจับตัวก่อนสว่างนี่ตัวยังร้อนจีเลยนะ ยาดีครับไข้ลดลงแล้วอยู่ไหนล่ะมหาวิทยาลัยครับวันนี้มีเรียนเธอนิ่งไปสักพักก่อนจะถามต่อน้ำเสียงนั้นแม้ไทยจะไม่ได้เก็บเอามาใส่ใจแต่เขาก็ไม่อาจจะมองข้ามไปได้ว่าเปี่ยมล้นด้วยความห่วงใยแต่ก็แปลกมากที่เขาเหมือนแข็งกร้าวและกระด้างเกินกว่าจะซึมซับรับเอาไว้ด้วยตัวเอง เขาพยายามไม่ใส่ใจกับความห่วงใยของเธออีกพุ่งเข้าประเด็นทันทีผมเพิ่งมีเวลาโทรมาบอกคุณย่าครับจะบอกอะไรกับย่าเรื่องที่คุณย่าแวะไปหาแม่ผมอ้อแม่เราฟ้องเงินหรือไทย อย่าพูดคำนั้นเลยครับแม่ไม่ได้ฟ้องถ้าไม่วิ่งหน้าเลือดไปฟ้องแล้วไทยจะมาต่อย่าได้ยังไงกันเล่า คุณย่าครับผมไม่ได้ต่อว่า ผมเพียงแต่จะเรียนชี้แจงสิ่งที่ผมต้องการคือเราสองคนแม่ลูกอยู่กันมานานโดยที่ผมสำนึกเจียมตัวเสมอว่าผมไม่มีญาติที่ไหน สิ้นพ่อแล้วก็เหลือแค่เราสองคนแม่ลูกเรารักกันและเรารู้ว่าตอนนี้แม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ความเป็นแม่ลูกมีอยู่ผมเองบอกให้แม่ไปอยู่ที่นั่นเพราะแม่ได้พบกับความสงบที่ซึ่งผมคิดว่าไม่ควรที่แม่จะต้องถูกใครไประราน เขาพูดโดยไม่สนใจว่าคนฟังจะโกรธหรือไม่เขาพูดแบบไม่มีช่องว่างให้เธอได้เอ่ยอะไรออกมาอีกประการหนึ่งเขาเชื่อว่าเธอกำลังช็อกกับสิ่งที่เขาพูดมาหาผมนะผมขอบคุณนะครับแต่อย่าไปหาแม่อีกเลย แม่อยู่อย่างสงบและไม่ได้ทอดทิ้งผมแต่เมื่อหนทางทอดไปสู่ความสงบธรรมะผมก็ไม่เห็นแก่ตัวหน่วงแม่เอาไว้ผมดีใจเสียอีกที่แม่เลือกทางนั้นได้ตั้งแต่อายุไม่มาก คุณสิรินยอมรับว่าเธอโกรธมากแต่เธอก็ยังไว้ได้เพราะเธอฉุกคิดประการเดียวว่าเธอยังไม่ได้ตัวไทยมา เขาเป็นหลานที่ยโสถือตัวและยากจะครอบงำความผิดพลาดของเธอต่อลูกชายพ่อของไทยทำให้เธออยากชดใช้ก่อนเธอจะลาโลกนี้ไปแต่ดูเหมือนว่าไม่ง่ายนักพูดจบหรือยังเธอถามเสียงเข้มเมื่อไทยเงียบเสียงไปแล้ว จบแล้วชัดเจนไหมครับไทยยังเอ่ยถาม นี่ย่านะ ผมทราบแต่เหมือนไทยไม่ไว้หน้าย่าเลยไม่เข้าใจความรักของย่าด้วย ให้ผมพูดตรงๆสักอย่างได้ไหมครับได้ รับคำทั้งที่หวาดเสียวว่าจะเจอคำพูดแบบไหน ความรักที่เรามีให้คนอื่นนอกเหนือจากรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีครับแต่เราต้องไม่ลืมว่าเราจะให้ความรักใครโดยที่คนคนนั้นเขากำลังโดนเบียดเบียนด้วยไม่ได้ไทยไม่ได้ฟังต่อว่าคนเป็นย่าจะรู้สึกอย่างไรเขาสรุปจบการสนทนาทางโทรศัพท์แค่นี้นะครับ เขาป้องกันแม่เท่านั้นแม่ไม่ควรมาเดือดร้อนพ่อปู่กับย่าอีกเลย เดาได้เหมือนกันว่าพอวางหูจากเขาแล้วเธอจะต้องไปรายงานคนเป็นปู่และไทยคาดเดาไม่ผิดคุณสิรินระงับอาการสั่นของตัวเองเอาไว้แทบไม่ไหว แต่เธอไม่ใคร่จะโกรธไทยนักแต่ไปโกรธนิพาอีกตามเคยเลือดไม่ดีเลือดต่ำๆถึงได้กล้าผิดผิดกระด้างยโสอวดดีไทยนะไทยเลือดทางเราไม่เข้าไปปะปนบ้างเลยเธอเดินออกมาหาสามีนายบรรพตกับนายอินกำลังช่วยกันแยกกล้วยไม้จากรังเก่าไปรังใหม่ เขาเบือนหน้ามามองมีอะไรแม่สิรินเพราะอยู่ด้วยกันมานานปีเลยรู้ว่าอารมณ์ภรรยาเป็นอย่างไร ตาไทยโทรมาเป็นยังไงบ้างอาการปวดหัวตัวร้อน เขาว่าหายดีแล้วมีแรงมาฉอดๆกับฉันแล้ว อะไรนะเธอเลยเล่าให้ฟังนายอินเหลือบตามองแวบหนึ่งแล้วก้มหน้าลงไม่ได้เอ่ยแทรกเพราะนายไม่ได้ถามความเห็นของเขาแต่เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าที่เขาเจอมาเมื่อตอนเช้าวันนี้ก็สาหัสเอาการ นิพาเตือนให้เขารู้ว่าเขาวุ่นวายกับชีวิตหล่อนมากไป เขาคิดแทนนายและทำเหมือนนาย ทำคือ ดูถูกดูแคลนหล่อน จะว่าไปแล้วหล่อนก็เลี้ยงลูกชายได้ดี ไทยเป็นคนหนุ่มที่ไม่มีอะไรด่างพร้อย ไม่ขี้เมา ไม่สูบบุหรี่ไม่เกะกะเกกมะเหลเกเร คนหนุ่มเอาอะไรมากกว่านี้อีกเล่า คุณอารันเสียอีก เรื่องอบายมุขนั้นดูจะครบถ้วนแพรวพราย แต่นายสองคนที่เป็นประมุขของบ้านไม่ได้เห็น เพราะความรักหลาน อีกทั้งอารันก็หลบซ่อนพฤติกรรมหลายอย่างของเขาเอาไว้ เช่นเรื่องผู้หญิงและเรื่องอบายมุขอื่นๆ ที่เขารู้ เพราะเขาเคยถูกใช้ให้ขับรถไปส่งผู้หญิงบางคน และขับรถไปสถานที่มั่วสุมต่างๆ แต่เขาไม่กล้ามารายงาน เพราะอารันได้เล่นงานเขายับเยิน เขาไม่อยากออกจากงานบ้านนี้เพราะเงินเดือนดี นายแก่ๆสองคนปากร้าย แต่ใจไม่ร้ายมาก คือร้ายพอดีพอดี เมื่อเขาเจียมตัวอยู่อย่างบ่าวไม่ตีเสมอ แม้หลายหนเขาจะเบื่องานเบื่ออารมณ์เจ้านาย ที่เวลาขุ่นมัวก็มาลงที่เขา นายบรรพตและคุณสิรินปากร้ายทั้งคู่ และยามว่ากล่าวแต่ละทีก็จิกว่าเหมือนไม่ใช่คนระดับเดียวกันต่ำชั้นลงไปมากมาย แต่จะออกไปไหนได้ เขาไม่อยากจะคิดอะไรมาก ทำงานไปวันๆ ตัวเองคนเดียวไม่มีครอบครัวอะไร เราจะทำยังไงดีคะ เธอถามสรุป นายบรรพตนิ่งคิดก่อนจะบอกว่า ไม่ต้องทำอะไรเลย คุณสิรินชะงัก อยู่เฉยๆนะหรือ ใช่ ทำไมล่ะ น้ำกำลังแรง เราก็เหมือนเรือไปขวาง จะอับปางเอานาแม่สิริน แต่โมโหนิพามากกว่า เจ้ากี้เจ้าการฟ้อง ตอนแรกว่าจะไปกล่อมนิพาดีๆนะ แต่หมั่นไส้แล้ว เขาแม่ลูกกัน คราวนี้สามีใจเย็นได้มากกว่า ปล่อยไปก่อน เรื่องไปซื้อร้านอาหารนั่น ก็หยุดเลยนะ ไทยมันจะลุกมาด่าเอา เพราะฉันคิดว่าเราซื้อร้านได้ แต่ไทยมันคงจะต้องลาออกไปทำที่อื่นอีก แล้วเมื่อไหร่เราจะได้หลานมา นายบรรพตหัวเราะ หากได้มาแต่ตัว ใจไม่มาด้วยเราจะมีความสุขอะไร มันหลายเรื่องนะคุณ ไหนจะเรื่องเสิร์ฟงานกลางคืนนั่น เราปล่อยไปก่อน รอดูสักพัก เอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าเราสองคน ไปกินอาหารที่นั่น ไปดูหน่วยก้านมันซะหน่อยเป็นไรไป โธ่คุณไม่อายเลยเหรอ ก็อาย แล้วทำไมยังคิดไปอีกคะ ก็เพราะอยากเห็นว่าไทยทำงานได้แค่ไหน ฉันกำลังให้อารานติดต่อกับเจ้าของที่นั่น ทำไมคะ เมื่อเราห้ามเขาไม่ให้ทำงานไม่ได้ เราต้องไปเหนือเมฆ แบบไหนกันคะ ภรรยายังตามไม่ทัน ก็ให้เจ้านายเขาไล่ออกหรือเชิญออก อุ๊ย เอาแบบนั้นหรือคะ อย่ากระโตกกระตาก เงียบๆ งานมันหายากจริงไหม เขาก็อาจจะยอมรับเราบ้าง ยกเว้นแต่ว่าเขาจะดิ้นรนไปทำที่อื่น หรือหางานอื่นอีกนะคะ เราจะยื่นมือเข้าไปตอนไทยลำบาก เขาคงจะมองเห็นความหวังดีของเรามากกว่าเดิม โดยที่ทั้งหมดนี้คาดผิดกันไปหมด เพราะยิ่งบีบไทยยิ่งดิ้นรนหาทางออก ใช่ว่าจะเดินหน้ามารับความช่วยเหลือ นั่นไม่ใช่เขาแน่นอนอย่างยิ่ง คุณสิรินเข้าไปก่อนและนายบรรพตตามไปหลังจากนั้น โดยสั่งนายอินว่า ทำต่อให้เสร็จนะ ฉันชักจะปวดหลังจะไปพักก่อน ครับผม นายอินรับคำไม่ได้บอกว่าตนเองก็ครั่นเนื้อครั่นตัว เมื่อสองวันก่อนเขาก็เป็นลม ต้องละลายยาหอมกินประทังไป แต่เขาไม่ชอบไปหาหมอ และคนเป็นนายก็ไม่ได้บอกให้เขาพักอะไรด้วย จะว่าใจจืดใจดำก็ไม่ใช่ แต่เขาก็พยายามไม่คิดมาก อาการเขาไม่ได้หนักขนาดล้มหมอนนอนเสื่อ เขาจึงไม่ได้รับคำสั่งให้หยุดงาน และที่นี่เขาก็ทำงานหลายหน้าที่ คนรถคนสวน คนดูแลสนามต้นไม้ บ่อปลา ในบ้านหลังใหญ่นี้มีแม่บ้านอีกคน และเด็กผู้ช่วยและตัวเขาสามคนเท่านั้น คนสองคน นายเขาขี้เหนียว และไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าที่จะมาใหม่ เขานั้นอาศัยอยู่กันมานาน และเป็นคนที่ไม่เรียกร้องอะไรมาก เขาทำกล้วยไม้จนเสร็จไปอาบน้ำออกมานั่งผึ่งลม ก็ได้พบว่าน้องชายแวะมาหา อำมายังไง นายอินแสดงความยินดีออกมา คนเป็นน้องไม่ได้มามือเปล่า แต่หิ้วถุงผลไม้และขนมหวาน ที่รู้ดีว่าพี่ชายชอบมาจนไหลเอียง ยิ้มเพลให้ ก็วันก่อนได้ยินว่าพี่ไม่สบาย พอดีวันนี้ว่างเลยแวะมาเยี่ยม ขนอะไรมาขนาดนั้น ผลไม้น่ะ แล้วก็ขนมหวานกินแล้วชื่นใจ เสียเงินเปล่า ฉันมีเงินเยอะ ทำไม เจ้านายฉันใจดีทิปบ่อย นายอ่ำเองก็จงรักภักดีกับนายโกมลและกำมลา คุณหนูที่เขาเรียกว่าคุณหนูเจ้าอารมณ์ กำมลาอาจจะโมโหร้ายแต่หล่อนมีน้ำใจงาม หลายหนที่เห็นเห็น รักษาน้ำใจของหล่อนเอาไว้ก็อยู่ดีมีสุข แต่ตอนนี้คงโดนงดทิปไปนาน ทำไมเองทำอะไรผิด รถคุณหนู นายอินได้ยินแค่คุณหนู ไม่เคยรู้จักชื่อแน่ชัด และไม่แน่ใจว่าน้องชายเคยบอกชื่อของคุณหนูหรือไม่ เองเอาไปชนหรือ เปล่า แต่มันแย่กว่านั้น แย่ยังไงวะ น้ำกลั่นมันแห้งนะพี่อิน ไอ้เวรเอ้ย คนเป็นพี่สะดุดีเอาเสียอีก ฉันไม่ได้เจตนานะแต่ลืมจริงๆ รถฝรั่งโก้ คุณหนูต้องนั่งแท็กซี่กลับมาตอนดึก แล้ววันนี้ฉันเอารถไปซ่อมให้เธอแล้ว ไปจัดการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เธอใหม่ อีกหน่อยคงต้องคอยระวังมากกว่านี้ อ่ำเล่าได้เป็นฉากเป็นช่อ กวาดตามมองไปรอบๆ บ้านเงียบนะพี่ มาหาพี่ทีไรนึกว่ามาบ้านร้างทุกที อยู่ในบ้าน ไอแห้งๆตามมา ไปหาหมอบ้างหรือเปล่า คนน้องแสดงอาการเป็นห่วง ยังเลย อย่าละเลยตัวเองนา หน้าฝนไข้หวัดมันระบาด สายพันธุ์ใหม่หมอเขาว่าดื้อยา ไออีกสองสามแค่ ก่อนจะบอกน้องชายว่า ข้าไม่ค่อยได้พัก เมื่อคืนเจ้านายก็ลากไปตอนดึกๆ ไปไหน ไปตามหลานชาย คนที่พี่เคยเล่าว่าเกิดจากลูกชายที่ไล่ออกจากบ้านหรือไง ใช่ แล้วรายละเอียดก็พลูตามกันออกมา มีความไม่สบายใจบางประการแทรกอยู่ด้วย เมื่อเช้าข้าก็ทำปากไม่ดี ยังไงล่ะ ข้าไปว่าแม่เขา เพราะข้าเดินตามนายมากไปก่อนจะรู้ว่าข้าไม่ควร นายอ่ำหัวเราะหึหึ แล้วไปแล้วน่ะ บางทีข้าก็เบื่อเจ้านายเบื่อบ้านนี้ เพราะเหมือนเขาอยากให้ข้าทำร้ายผู้หญิงคนนั้น อย่างเช่น เขาตบเองไม่ได้ก็อยากให้ข้าลงไปตบแทน นายอ่ำตาเหลือกไม่ดีนะพี่ นั่นแหละข้าก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดี ให้เขาทำร้ายกันเองแล้วกัน แต่อายุปูนนี้แล้วทำร้ายคนอื่นก็ยิ่งแย่ ยิ่งทำร้ายผู้หญิงยิ่งแย่ นั่นก็ลูกสะใภ้ไม่ใช่เหรอ สะใภ้นอกคอก แล้วไงล่ะ ก็ตอนนี้พยายามจะชิงตัวหลานชาย พี่อึดอัดกับที่นี่ใช่ไหม เอาอย่างนี้ไปอยู่กับฉันไหม พูดอะไรไอ้อำ ฉันพูดจริงนะพี่ พักบ้างเอาไหม พี่ก็อายุมากแล้ว เพราะนายอ่ำนั้นอ่อนกว่าพี่ชายเป็นสิบปี และเพราะเขาอยู่ในบ้านที่สุขสบายกว่าทำให้เขากล้าจะออกปากชวน เองจะรับข้าไปทำงานนะหรือ ฉันไม่ให้พี่ทำงานนะให้ไปอยู่เฉยๆ เจ้านายเองเอาตาย บ้านมีเจ้านายสองคน คนพ่อเดินทางเรื่องการค้าบ่อย คนลูกเข้าบ้านแล้วขึ้นห้องไม่ลงมาวุ่นวายเดือดร้อนใคร บ้านแทบจะเป็นของพวกฉันไปทุกวันแล้ว นายผู้ชายปากไวเท้าไวบ้าง แต่หลบให้พ้นก็ไม่เจ็บตัว และไม่ได้เอาอะไรจริงจัง คุณหนูเองก็เอาแต่ใจบ้าง แต่เธอก็ไม่ได้วีนบ้านแตกหรือทำตัวไม่น่ารัก เพียงแต่ต้องดูอารมณ์เธอ อย่าไปขัดใจเธอ หรือว่าเวลาเธอสั่งแล้วเถียง อ้อ เองคิดจะยึดครองบ้าน นายอ่ำหัวเราะกาก ฉันไม่คิด แต่ฉันก็ไม่อยากไปอยู่ที่อื่น นายดีๆหายาก สบายใจเขาว่า อีกอย่างคุณหนูเธอฉลาดมีความคิด เพียงแต่ว่าเธอลดความเจ้าอารมณ์ลงอีกนิด เธอจะเลิศเลอ หาในปาน เพราะทั้งสวยทั้งเก่งพอแล้ว นั่นทำให้นายอินอยากรู้จักนักหนา ไปพักเฉยๆ ขอเจ้านายพี่ไปพักร้อนบ้านฉันก็ได้ บ้านเองนะไอเวรอ่ำอวดอ้างซะเลย พี่คิดดูแล้วกัน ฉันหวังดีนะนี่